เลขนำโชคตามวันเกิดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด พร้อมสีนำโชค สื่อนำโชค แล้วก็แนวทางเสริมดวงครับ กลุ่มเลขเด่นประจำวันหมอแมนพลังเลขมีทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่มไม่ฟรี ติดต่อสอบถามแอดไลน์ได้เลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ The Magic Coach Channel อยู่กับผมอาจารย์สิทธพัฒน์หรือหมอแมนพลังเลขนั่นเองนะครับ พบกันเป็นประจำและสำหรับคลิปนี้เลขนำโชคตามวันเกิด งวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ เราพบกันเป็นประจำนะ วันนี้ก็ครบถ้วนนะครับ ทั้งสีนำโชค สื่อนำโชค แล้วก็แนวทางเสริมดวงด้วยนะครับ ในคราวที่แล้วนะครับ ในงวดที่แล้วในงวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ สองห้าหกแปด ที่ผ่านมานะครับ ก็ปรากฏว่าเลขนำโชคตามวันเกิดนะครับ ก็ ถือว่าเข้าไปหนึ่ง หนึ่งวันเกิด <laughs> หนึ่งวันเกิดนะครับ นั่นก็คือเลขของคนเกิดวันจันทร์นะครับ คนเกิดวันจันทร์ สำหรับคราวที่แล้วนะครับ เลขของคนวันจันทร์เนี่ยหมอแมนก็ให้ไป เจ็ดสองศูนย์ นะครับ เจ็ดสองศูนย์ แล้วก็ถ้า พี่ๆน้องๆตัดเล่นนะครับ ตัด เจ็ดสอง นะครับ มันจะไปเข้าเลขด้านบนนะ ด้านบนก็คือมา สองเจ็ด นะครับ เข้าเลขด้านบนนะฮะ ส่วน อีกชุดหนึ่งที่เข้าเนี่ยก็จะเป็นปิงปองนะ ปิงปองเนี่ยให้ไป แปดห้าหก นะครับ ก็เข้า แปดห้า นะครับ ปิงปองก็จะให้ในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มเลข เลขเด่นประจำวันนะครับ กลุ่มเฮฮาภาษาเลขนะ ก็จะมีให้นะครับ แล้วนอกจากกลุ่มเฮฮาภาษาเลขแล้วนะครับ ก็จะมีให้ในสมาชิก YouTube ด้วย สมาชิก YouTube เนี่ยเดือนละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ จะมีเลขวันที่หนึ่งวันที่สิบหกนะ ก็คือมีเลขสูตรนำโชคนะครับ แล้วก็จะมีเลขปิงปองนะมอบให้นะรวมไปถึงจะมีเรื่องของการ สรุปเลขนะฮะ สรุปเป็นกราฟิกให้ด้วยนะครับ สำหรับสมาชิกกลุ่มเฮฮาภาษาเลขก็จะได้ในเรื่องของ wallpaper มงคลด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออได้รับ การตีเลขความฝัน นะมีสิทธิ์ในการสอบถามนะตีเลขความฝันนะครับ เผื่อว่า เลขอื่นๆจะ ไม่ถูกโฉลกกับเรา แต่ว่าเลขความฝันของเรานะฮะ ฝันมาแล้วตีไม่ได้ตีไม่เป็น หรือว่าอยากได้แนวทางเนี่ยสมาชิกในกลุ่มสามารถสอบถามได้ นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับกลุ่มเฮฮาภาษาเลขนะครับ เอาละนะฮะเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับสำหรับเลขนำโชคตามวันเกิดประจำวันที่สองนะครับพฤษภาคม สองห้าหกแปด เรามากันที่วันแรกก่อนเลยนะครับ วันแรกนะครับ วันแรกเอาเอาเป็นคนวันพุธกลางวันแล้วกันนะครับ พุธกลางวันนะครับ พุธกลางวันเนี่ยนะในวันนั้นนะครับ สื่อนำโชคของท่านนะครับพิจารณาจากเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับ เลขที่ดินเลขคอนโดนะเลขอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับ ใครที่มีที่ดินมีคอนโดเนี่ยให้ดูเลขจากตรงนั้นนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเป็นอ่าถ้าเกิดเป็นเลขเลขบ้านเลขอะไรเงี้ยนะครับอาจจะเป็นเลขบ้านที่แบบอ่าส่งธนาคารอยู่นะผ่อนชำระอยู่คือส่งผ่อนสินเชื่ออยู่นะครับว่าอ่าพุธเนี่ยดาวพุธเนี่ยนะครับก็ในเลขเจ็ดตัวไปเกาะในภพอริด้วยนะครับก็แล้วก็ไปสัมพันธ์กับราหูด้วยเออนะครับซึ่งแปลว่าหนี้สินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อทรัพย์สินอย่างที่ว่ามาข้างต้นนะครับอาจจะต้องเป็นทรัพย์สินที่แบบว่ามี หนี้สินอยู่นะครับหรือต้องต้องผ่อนชำระอยู่ด้วยอะไรเงี้ยนะครับอาจจะเป็นสื่อนำโชคให้เราได้นะครับแล้วก็ เอ่ออีกจุดหนึ่งนะครับก็อาจจะมาจากเรื่องของอ่า ญาติพี่น้องก็ได้นะครับอาจจะมีแบบสมมุติถ้าคนวันพุธกลางวันเนี่ยมีญาติพี่น้องที่มาขอความช่วยเหลือมาหยิบยืมนะครับมาแบบยืมสตุ้งสตางค์นะหรือว่าขอความช่วยเหลืออะไรก็ตามแต่นะครับก็อาจจะ ให้ญาติพี่น้องคนนั้นนะ <laughs> มาเป็นสื่อนำโชคให้ได้นะครับให้เขาหยิบลอตเตอรี่ให้หรือว่าเอาเลขที่เกี่ยวกับเขานะครับมาลุ้นโชคได้นะครับนี่คือพุธกลางวันนะครับเอ่อสื่อนำเอ่อเคล็ดลับเสริมดวงนะครับ พุธกลางวันให้เน้นทำเกี่ยวกับที่ดินนะครับเพราะว่าจะมีโชคเกี่ยวกับที่ดินเนาะ ทำบุญแบบเอ้ยถวายที่ดินอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือชำระหนี้สงฆ์อ่านะฮะไปที่วัดเนี่ยเขาจะมีทำบุญชำระหนี้สงฆ์หรือเราจะทำเป็นแบบว่าค่าน้ำค่าไฟให้วัดก็ได้นะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับวันพุธกลางวันได้แก่แปดสี่สองนะฮะ สีนำโชคนั้นสีเขียวและสีขาวนะครับต่อมานะครับอ่าเอาเป็นวันอ่าคนวันอาทิตย์แล้วกันนะครับคนวันอาทิตย์ครับคนวันอาทิตย์เนี่ยนะ อ่าดูดวงวันนั้น เอ่อดวงวันนั้นนะครับ ให้คุณพิจารณาสื่อนำโชคนะครับจาก อ่าญาติพี่น้องนะครับญาติพี่น้องกันนะแล้วก็เพื่อนฝูงคนที่ทำงานด้วยกันนะครับจะเป็นเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยก็ได้นะครับคนใกล้ตัวพูดง่ายๆนะครับคนใกล้ตัวจะนำโชคนำลาภมาให้นะครับบางทีนะครับไปทำงานนะพักเที่ยงอ่าเดินไปทานข้าวกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนในออฟฟิศนะครับซื้อลอตเตอรี่สักใบเอาเพื่อนหยิบให้หน่อย <laughs> นะครับหรือว่าซื้อเลขเกี่ยวกับเพื่อนสักนิดหนึ่งอ่าอันนี้นะฮะเพื่อนอย่าแล้วเพื่อนที่เป็นเพื่อนร่วมงานนะอาจจะเป็นสื่อให้นำโชคให้นะครับหรือว่าจะเป็นเพื่อนนักเรียนก็ได้ใครแบบเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะได้หมดเลยนะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยนะฮะฟังให้ดีนะอ่าถ้าเกิดเพื่อนนะครับมี มีอดีตนะครับมีประวัติในการ อ่า แท้งบุตร หรือ มีบุตรปกติแต่ว่าเป็นการผ่าออกนะครับแท้งบุตรหรือผ่าบุตรนะครับอ่าถ้าเพื่อนเรานะอันนี้ก็คือแบบถ้าจะไปถามเลยอันนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับถ้าสนิทกันมากพอก็อาจจะแบบบอกได้ <laughs> ถ้าเกิดแบบอ่ะมีบุตรแล้วก็เป็นการผ่าออกอย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าจะเป็นโชคเป็นลาภให้เราได้นะเอออันนี้จะคือสื่อนำโชคมันจะเป็นแบบว่าแปลกๆหน่อยนะครับแต่ว่าจำเพาะเจาะจงนะสำหรับคนวันอาทิตย์นะเออนะครับลองดูลองดูนะฮะ เออแล้วก็ อืมเอาเป็นประมาณนี้พออ่ะประมาณนี้พอละ <laughs> นะครับเอาประมาณนี้พอเอ่อถ้าเกิด เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนเราถ้าเรามีเพื่อนแล้วเพื่อนเนี่ยมีบุตรแล้ว เขา ผ่าคลอด นะครับเขาผ่าคลอดหมายถึงว่าตัวเขาอ่ะมีการผ่าคลอดแล้วคลอดลูกออกมานะครับเอาแค่นั้นแล้วกันเดี๋ยวได้อย่างอื่นเดี๋ยวมันจะแบบซับซ้อนเกินไปนะครับ แล้วก็แนวทางเสริมดวงนะคนวันอาทิตย์นะอย่างแรกก็แสงสว่างต่างๆนะครับอย่างที่สองคือบริจาคเลือดนะครับอย่างที่สามคือทำบุญด้วยของมีคมนะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขครับคนวันอาทิตย์ได้แก่สี่หนึ่งสามนะสี่หนึ่งสามสีนำโชคคือสีเขียวสีแดงสีชมพูนะฮะ ต่อมาครับขอเป็นคนวันอังคารครับนะคนวันอังคารนะครับ คนวันอังคารเนี่ยนะครับดูดวงวันนั้นก่อนนะครับดวงนั้น สื่อนำโชคคุณมาจากคุณแม่นะครับคุณแม่ญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับคุณแม่ญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับจุดที่สองก็คืออ่าบุตรหลานบริวารหรือว่าลูกน้องนะครับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับโดยที่คุณแม่ หรือญาติผู้หญิงเนี่ย รวมไปถึงบุตรบริวารแล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ย นะครับช่วงนี้อาจจะต้องแบบเพิ่งหายป่วย เพิ่งหายป่วยกลับมาเลยนะเพิ่งไม่สบายเพิ่งอะไรเงี้ยเพิ่งหายป่วย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเข้าเกณฑ์นะครับก็ลองไปถามเลย อายุเขาก็ได้นะหรือว่าให้เขาหยิบลอตเตอรี่ให้เลยก็ได้นะครับเอออายุเขาเท่าไหร่อะไรยังไงเราลองมาเล่นดูนะครับ อ่าหรือว่าถ้าเกิดว่าแม่นะครับหรือญาติผู้หญิงเนี่ยหรือลูกน้องบุตรหลานบริวารเนี่ยนะครับอ่าถ้าไม่ได้เพิ่งป่วยมาก็คืออาจจะเพิ่งจะ เอ่อเกิดอุบัติเหตุ ขูดขีดเฉียวชนในเรื่องของรถยนต์นะครับหรือเพิ่งจะได้รับแบบภัยจากของแข็งของมีคมโดนหมากัดมาอะไรอย่างนี้ <laughs> นะครับภัยจากสัตว์มีเขี้ยวมีงาอะไรประมาณนี้นะครับก็ อยู่ในวงโคจรนี้เหมือนกันนะถ้าใครเพิ่งแบบเจอมาเนาะโอ้โหเรารีบเลยเราขอ ทราบอายุเขาหน่อยหรือจะเป็นแบบ วันเกิด เดือนเกิดปีเกิดอะไรก็ว่าไปนะประมาณนั้นนะครับสื่อนำโชคของเราเนาะ แล้วก็แนวทางเสริมดวงครับคนวันอังคาร อย่างแรกเนี่ยไปทำเกี่ยวกับเด็กนะเด็กพิการเด็กกำพร้าอะไรพวกนี้นะครับอย่างที่สองคือทำบุญเกี่ยวกับของมีคมทุกประเภทเลยนะครับเลขนำโชคสามหมายเลขนะครับคนวันอังคารได้แก่ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดเก้า สีนำโชคเน้นสีขาวและสีส้มนะครับ ต่อมานะครับมากันที่คนวัน เสาร์นะครับคนวันเสาร์นะคนวันเสาร์นะครับ วันเสาร์เนี่ยดู สื่อนำโชควันนั้นนะครับ สื่อนำโชคคนวันเสาร์เนี่ยบอกว่า อ่า มันเป็นเรื่องของสุขภาพนะการเจ็บป่วยแล้วกันสุขภาพการเจ็บป่วยนะครับแล้วก็ คนวันเสาร์เนี่ยถ้าคุณแบบ ไปทำบุญหรือไปที่ไหนก็ตามแต่หรือไปที่ที่แบบ ไปทำไปทำบุญหรือไปต่างประเทศ นะครับ หรือไปในที่ที่แบบว่า เอ่อ มี มีการตกแต่งที่มันแบบสวยงาม เช่นคาเฟ่หรือห้างสรรพสินค้าหรืออะไรพวกนี้นะครับ จะต้องเป็นที่ที่มันแบบตกแต่งสวยงาม แอร์เย็นๆอย่างเงี้ยนะครับ สถานที่แบบอาจจะเป็นสถานที่เที่ยวก็ได้นะ ตกแต่งสวยงาม แอร์เย็นๆ เป็น เป็นคาเฟ่ เป็นร้านอาหาร เป็นห้างสรรพสินค้า แล้วคุณเจอแบบ คนป่วยหรือคนพิการอะ ที่นั่นอะนะ ถ้าเขาขายลอตเตอรี่อยู่เงี้ยนะคุณต้องไปซื้อกับเขานะ นะนึกออกไหมอันนี้เฉพาะเจาะจงสุดๆแล้วนะเออถ้าคุณไปทำบุญ ที่วัดนะแล้วคุณไปเจอ คนขายลอตเตอรี่อยู่ที่เป็นแบบเป็นผู้พิการแล้วกันอ่าเป็นผู้พิการให้อุดหนุนเขานะครับหรือคุณไปตามแบบ คาเฟ่ต่างๆนะร้านอาหารต่างๆเงี้ยร้านอาหารเนี่ยน่าจะมี นะครับก็จะมีคนแบบมาขายเอ่อลอตเตอรี่นะครับหรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ดูนิดหนึ่งนะ อุดหนุนคนที่เป็นที่เป็นผู้พิการนะครับ หรือถ้า ไม่ใช่ผู้พิการนะก็อาจจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าเพศที่เพศที่สามอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพศที่สามเป็น แอล จี บี ที คิว นะจะต้องมีอย่างนี้นิดนึงนะครับอันนี้คือดาวทางโหรเนี่ยบอกมาแต่ผมแมนไม่อธิบายแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับเอาบอกแค่นี้แล้วกันว่าถ้าเป็น แอล จี บี ที คิว อันนี้โอเคคุณซื้อได้หรือจะเป็นคนที่แบบว่า อ่าคนป่วยไม่สบาย นะหรือผู้พิการหรืออย่างที่ที่ถ้าไม่เจอเลยเจอเป็นคนแก่ แบบแก่เยอะๆเลยอ่ะเป็นคนชราเนาะผู้สูงวัยแบบมากๆเลยอะไรเงี้ยแก่มากๆโอเคใช้ได้อาจจะคนแก่จะถือไม้เท้านิดนึงช่วยช่วยพยุงเดินอะไรเงี้ยนั่นแหละครับไปอุดหนุนกับเขาเลยครับนะอ่ะบอกเคล็ดลับให้แบบนี้แล้วกัน นี่คือแบบเอ่อสื่อนำโชคของคนวันเสาร์นะลองพิจารณาดูนะครับ ก็จะมาจากพวกความการเจ็บป่วยต่างๆอะไรเงี้ยเออหรือผู้พิการเนาะ เออประมาณนี้นะแล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คืออาจจะมาจากทางคู่ครองของเราด้วยนะครับคือถ้าเกิดว่าเราตัวเราเองไม่ได้ไปเจอบุคคลหรือสถานการณ์ดังกล่าวแต่ว่า คู่ของเรา นะครับคู่ครองของเราไปเจอนะครับบุคคลหรือสถานการณ์ดังกล่าวก็ให้เขาซื้อได้นะครับ คือให้ให้แฟนซื้อแทนเราได้นะครับ <laughs> ประมาณนี้อ่ะแล้วก็แนวทางเสริมดวงครับคนวันเสาร์ เอาอย่างแรกคือทำเกี่ยวกับอาหารการกินนะครับก็ไปออกโรงทานไปทำบุญถวายเพลพระไปเอ่อใส่บาตรตอนเช้าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อย่างที่สองคือทำบุญเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็บริจาคได้อะไรได้ท้ายที่สุดนะครับให้ทำบุญผ้าขาวห่อศพนะครับเออนะครับก็ลองดูผ้าดิบอะผ้าดิบผ้าดิบสีขาวห่อศพนะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขครับคนวันเสาร์ได้แก่หนึ่งหกแปดนะครับหนึ่งหกแปดโอ้โห สวยงามเลยนะเออเรียกว่าเลข คนจีนชอบมากนะครับหนึ่งหกแปดนะครับ แล้วก็สีนำโชคก็เน้นสีแดงสีม่วงนะครับนี่คนวันเสาร์เนาะ เอาล่ะต่อมานะครับมาที่คนวันพุธกลางคืนบ้างนะครับพุธกลางคืนเอ่อพุธกลางคืนเนี่ยให้ ดูในเรื่องของ อ่าที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับคล้ายๆพุธกลางวันนะพุธกลางคืนนี่คล้ายๆพุธกลางวันให้ดูเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เลขห้องเลขคอนโดเลขบ้านที่ยังผ่อนชำระกับธนาคารอยู่นะครับ พวกเลขที่ดินเลขแล้วเนี้ยได้นะครับแล้วก็เลขแบบว่าเอ่อที่อยู่ในสัญญาแบบซื้อขายอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้นะฮะที่คุณยังผ่อนชำระอยู่เนี่ยใช้ได้เน้นไปที่อสังหานะเอออันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นรถยนต์นะเอาเป็นแค่อสังหาก็คือเป็นที่ดินเป็นคอนโดเป็นบ้านเงี้ยได้นะครับเอ่อเอาเอกสารที่เกี่ยวอสังหาริมทรัพย์พวกนี้นะครับอ่าลองมาลุ้นดูนะครับเอาแค่นี้พอนะพุธกลางคืนนะ <laughs> แล้วก็แนวทางเสริมดวงเนี่ยพุธกลางคืนเน้นอ่าอย่างแรกก็คือการไปชำระหนี้สงฆ์อะไรต่างๆนี่แหละทำบุญค่าน้ำอะไรพวกนี้นะชำระหนี้สงฆ์แล้วก็อย่างที่สองก็คือทำบุญด้วยผ้าขาวห่อศพนะครับก็คือผ้าดิบห่อศพเนาะอ่าส่วนถ้าคุณอยากจะขยับขยายไปทำทำบุญลงศพทำบุญให้ศพไร้ญาติอะไรเงี้ยทำบุญเป็นเจ้าภาพงานศพเงี้ยทำได้นะครับไม่ไม่เสียหายอะไรนะทำบุญแบบว่าอ่าบูรณะ เอ่อเมรุเผาศพอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะเออลองดูแต่เริ่มต้นให้เริ่มจากผ้าขาวห่อศพก่อนนะครับมันจะถูกดวงมากกว่าเนาะ เลขนำโชคสามหมายเลขนะคนวันพุธกลางคืนครับได้แก่ แปดหกสี่อ่าแปดหกสี่นะครับ สีนำโชคก็คือสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะครับ ต่อมาครับเรามากันที่คนวันพฤหัสบดีนะครับคนวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสเนี่ย อ่าอย่างแรกเลยนะครับพิจารณาเลขจากคู่ครองคนรักนะครับเพศตรงข้ามนะคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามที่แบบว่ามีทำงานดีๆมีตำแหน่งแห่งหนเป็นคนใจดีเป็นคนใจบุญสุนทานธรรมะธรรมโมหรือว่าคุณเนี่ยพากัน กับคู่ครองของคุณเนี่ยไปทำบุญนะครับแล้วคุณก็ให้คู่ครองของคุณนะครับซื้อหยิบลอตเตอรี่ให้หน่อยนะครับให้ให้เขาหยิบให้หรือเราจะซื้อเลขเกี่ยวกับเขาก็ได้นะครับอายุเท่าไหร่วันเกิดเดือนเกิดปีเกิดอะไรหรือมีเลขอะไรที่เกิดขึ้นกับเขาณขณะที่สลากใกล้ออกนะสามวันเจ็ดวันเนาะคุณก็ลองพิจารณาดูนะครับ โชคเนี่ยจากคู่ครองคนรักนะครับแล้วก็ถ้าคุณมีสถานที่ที่คุณใช้ทำมาหากินนะคนวันพฤหัสบดีสมมุติคุณเปิดร้านนะครับเปิดร้านเปิดโกดังหรือว่าไปขายของตามแผงตลาดนัด สถานที่ที่คุณใช้ทำมาหากินนะครับนั่นแหละเลขตรงนั้นแหละครับถ้าคุณแบบว่าเช่าตึกคุณก็เอาเลขเลขที่ตึกเลขที่ห้องนะเอ่อหรือว่าคุณเช่าแผงนะครับเช่าแผงขายของที่ตลาดนัดถ้ามันมีเบอร์นะครับมีเลขแผงฮะเลข จะเอ่อเบอร์เบอร์แผงนั้นนะก็ซื้อได้นะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้านี่จะเข้าใจเพราะว่าเวลาที่ไปจองล็อกจองอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีเลขล็อกมาให้นะเออเลขเลขล็อกตลาดนัดอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าอ่า อ่าหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ รถยนต์ก็ได้นะครับถ้าคุณมีรถยนต์ที่คุณใช้ทำมาหากินนะครับเช่นแบบส่งของนะเอาของไปขายต่างๆนะครับหรือว่าใช้บรรทุกของซึ่งบรรทุกของไปขายอะไรเงี้ยไปส่งของอะไรเงี้ยก็ใช้เลขรถนั่นแหละที่ใช้ทำมาหากินนะใครแบบทำฟู้ดทรัคนะเออไปแบบขับรถไปขายของตามตลาดต่างๆที่โคจรไปเรื่อยๆนะอ่านั่นแหละเป๊ะเลยนะครับคุณลองซื้อเลขทะเบียนรถฟู้ดทรัคนั่นก็ได้นะเออลองพิจารณาดูสำหรับคนวันพฤหัสบดีนะครับแนวทางเสริมดวงครับวันคนวันพฤหัสเนี่ยอย่างแรกให้ไปทำ บุญด้วยเทียนคู่นะครับเน้นว่าเป็นเทียนนะครับเทียนคู่นะครับอย่างที่สองนะครับก็คือ จริงๆแล้วอย่างเดียวนะ <laughs> เพราะว่าของที่เป็นคู่ทุกอย่างเลยคือแต่อยากจะเน้นว่าอย่างแรกเนี่ยให้เป็นเทียนคู่ก่อนนะครับค่อยอย่างที่อื่นอย่างอื่นค่อยตามมาเช่นจะเป็นแบบว่าอ่ารองเท้านะครับรองเท้าก็เป็นคู่นะอ่าช้อนส้อมก็เป็นคู่นะตะเกียบก็เป็นคู่เห็นไหมเออเนี่ยของที่เป็นคู่ อื่นๆนะจะตามมาแต่อย่างแรกเนี่ยให้เน้นว่าเป็นเทียนคู่ก่อนนะครับอันนี้จะตรงกับดวงดาวนะอ่าลองไปทำดูนะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขนะคนวันพฤหัสบดีครับสองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์นะครับสีนำโชคก็เน้นสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีส้มนะครับ ต่อมานะครับก็คือเอาคนวันศุกร์แล้วกันนะคนวันศุกร์นะครับ คนวันศุกร์เนี่ย คนวันศุกร์นะครับสื่อนำโชคของคุณนะครับให้คุณอ่าพิจารณาเลขเกี่ยวกับตัวของคุณเองนะครับตัวของคุณเองเลยนะ อาจจะเป็นวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดตัวเองอะไรได้หมดแล้วก็เลข ต่อไปนี้นะครับก็คือถ้าคุณมีอาการเจ็บป่วยไปหาหมอหรือไปซื้อหยูกยามาทานให้ซื้อบิลค่ายาของตัวเองต้องเป็นของตัวเองนะ อ่าต้องเป็นของตัวเองถ้าเราเจ็บป่วยอย่างเงี้ยอ่าเราไปซื้อยามาทานเงี้ยอ่าเราดูที่ซื้อไปเท่าไหร่สมมุติว่าอ่าซื้อยามาอ่าเอ่อลงท้ายสมมุติว่าลงท้ายด้วยเก้าสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยอ่าลองเอาเลขเก้าสิบแปดมาซื้ออย่างเงี้ยอ่าอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะครับหรือถ้าเกิดไปมีการเจ็บป่วยหรือว่าต้องไปนอนโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลคุณก็ซื้อเลขห้องโรงพยาบาลนะครับต้องเป็นตัวคุณนะต้องเป็นเลขจากตัวคุณนะครับ แล้วถ้าเกิดไม่เจ็บป่วย ให้พิจารณาว่าตัวคุณมี การเดินทางเข้ามาไหมมีการเดินทางไกลเข้ามาไหมถ้าเกิดมีการเดินทางต่างประเทศต่างจังหวัดไกลๆนะครับก็ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเดินทางนั้นนะครับเป็นเลขไฟเครื่องบินอ่าเป็นเลขแบบรถก็ได้ที่คุณใช้เดินทางนะครับเป็นเลขแบบ ใครเดินทางด้วยแบบรถไฟอะไรเงี้ยเออเลขตั๋วรถไฟอะไรนะเออยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับถ้ามันมีเกิดขึ้นแต่ต้องเป็นตัวคุณนะที่ที่ไปเองนะฮะคุณถึงจะมีโชคได้นะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะเอ่อการเจ็บป่วยของตัวเองการเดินทางอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วกัน <laughs> แถมแถม <coughs> นะครับอ่าถ้าเกิดว่าคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะครับคุณอ่าได้ไปนะครับงานขาวดำนะเอองานขาวดำ นะก็ ไม่ไม่ได้อยากให้จะเกิดขึ้นหรอกแต่ว่าถ้าเกิดได้ไปอะไรเงี้ยมีโอกาสได้ไปอะไรเงี้ยคุณก็ลองดูเลขที่แบบ อยู่ในงานกันแล้วกันนะครับ แนวทางเสริมดวงครับคนวันศุกร์ครับ ผ้าขาวห่อศพครับ อ่าผ้าขาวห่อศพคุณจะขยายไปทำบุญโลงศพอ่าทำบุญให้ศพไม่มีญาติเป็นเจ้าภาพงานศพอะไรเงี้ยเมรุเผาศพอะไรเงี้ยได้เหมือนกันแต่ให้เริ่มที่ผ้าขาวห่อศพก่อนอันนี้สำคัญที่สุดนะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับคนวันศุกร์ได้แก่หกเก้าแปดเออ <laughs> ตรงกันเลขที่ยกตัวอย่างมาพอดีนะหกเก้าแปดนะครับสีนำโชคเน้นสีขาวแล้วก็สีส้มนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดนะครับเรามากันที่คนวันจันทร์เออนะครับคนจันทร์นะอ่ะคนจันทร์เนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยเลขมานะก็คืออ่าสองเจ็ดนะครับใครที่ อ่าหาที่ลุ้นแบบช่องทางธรรมชาติเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะอาจจะสุขสมหวังกันไปนะครับเพราะว่าเลขมาสองเจ็ดนั่นเองนะฮะคราวนี้ครับคนวันจันทร์ครับให้คุณพิจารณาตัวเลขนะครับสื่อนำโชคของคุณอย่างแรกมาจากคุณพ่อนะครับคุณพ่อญาติผู้ชายนะครับคุณพ่อคุณปู่คุณตาคุณลุงนะฮะญาติผู้ใหญ่ผู้ชายนะครับอย่างที่สองก็คือไปสถิตที่ภพพันธุเนี่ยแปลว่าบ้านหรือรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะพิจารณาบ้านหรือรถยนต์ที่ เกี่ยวกับคุณพ่อด้วยก็ได้ซึ่งบ้านอาจจะบ้านเป็นชื่อคุณพ่ออ่าหรือว่าบ้านเนี่ยบ้านคุณพ่อรถคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยอ่ารถชื่อคุณพ่ออะไรก็ว่าไปนะครับหรือรถยนต์ที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณพ่อเช่นคุณเพิ่งจะไปหาคุณพ่อคุณพระคุณกำลังพาคุณพ่อไปทานข้าวไปทำบุญอะไรก็ว่าไปนะครับหรือคุณแบบเอ้ยไปเยี่ยมคุณพ่อที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือต้องมีความเกี่ยวพันกันนิดหนึ่งนะเออต้องมีความเกี่ยวพันกันนิดหนึ่งอ่ะแล้วถ้าคุณพ่อเสียแล้วทำยังไงอ่าบางทีก็อ่ะคุณพ่อเสียแล้วมีรูปท่านไหมอยู่ในบ้านอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ลองซื้อเลขเกี่ยวกับท่านดูนะครับนะคุณพ่อคุณปู่คุณตาคุณลุงอะไรเงี้ยนะครับ อ่าถ้ามีเลขถ้ามีรูปของท่านอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยนะเออลองซื้อเลขนะครับเกี่ยวกับคุณพ่อดูนะครับแล้วก็เอ่อในจุดที่สองเนี่ยก็คือ เออจริงๆก็แทบไม่มีจุดที่สองนะ <laughs> มันคือดาวมันโยงกันหมดต้องบอกอย่างนี้ดาวมันโยงกันหมดนะครับก็ให้คุณซื้อเอาแค่นี้แล้วกันเลขเกี่ยวกับคุณพ่อหรือว่าญาติผู้ชายก็พอไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยหรือว่ายวดยานพาหนะนะครับดาวจันทร์เนี่ยสถิตพันธุลาภะด้วยมีสิทธิ์ตามตำรามาตามตำราเนี่ยพันธุลาภะเนี่ยบอกเลยว่ามีสิทธิ์ที่จะถูกหวยเลขที่บ้านนะเออแต่ว่าจะต้องมีการเกี่ยวกับคุณพ่อด้วยหรือนะครับ เขาเรียกว่าบ้านที่แบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะมีห้องพระอ่ามีห้องพระมีศาลพระภูมิมีอะไรพวกนี้ จะโดดเด่นเป็นพิเศษอ่าสำหรับบ้านที่ไม่มีก็โอกาสอาจจะลดหลั่นลงมาหน่อยแต่ถ้าเกิดบ้านที่มีนะครับอ่ะมีสิทธิ์เลยนะครับว่าดวงนี้ชี้มาตรงที่ว่าบ้านนะที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับที่เกี่ยวกับคุณพ่อด้วยอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะลองดูนะสำหรับคนวันจันทร์นะครับแนวทางเสริมดวงก็อย่างแรกเลยนะครับทำบุญเกี่ยวกับ ที่ดินอ่าที่ดินอ่าเพราะว่าอะไรดาวเนี่ยอ่าดาวคือจันทร์กับพฤหัสเนี่ยสัมพันธ์กันแบบเป็นคู่ธาตุดินนะครับไปทำบุญเกี่ยวกับที่ดินแล้วกันอย่างที่สองก็คืออ่าไปทำบุญเกี่ยวกับของที่เป็นคู่อ่าของที่เป็นคู่นะครับก็เพราะว่าพอสัมพันธ์กับพฤหัสเนี่ยพฤหัสเนี่ยไปสัมพันธ์กับเรือนคู่ด้วยนะครับก็เป็นหางว่าวกันไป <laughs> เป็นลูกโซ่กันไปเอาอย่างนี้แล้วกันนะทำบุญของที่เป็นคู่มีอะไรมั่งก็มีเทียนคู่แต่คืออันเนี้ยไม่ได้ระบุไงว่าต้องเป็นเทียนคู่ อันดับแรกอย่างถ้าคนวันพฤหัสจะต้องระบุเลยว่าต้องเป็นเทียนคู่ก่อนอันดับแรกแต่ของคนวันจันทร์เนี่ย อะไรก็ได้ที่เป็นคู่นะเออจะเป็นอ่าอ่าเทียนคู่ก็ได้จะเป็นช้อนส้อมจะเป็นตะเกียบนะฮะเออเป็นรองเท้าอะไรเงี้ยเออเห็นไหมเป็นคู่หมดเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นี่คือคนวันจันทร์เลขนำโชคสามหมายเลขครับคนวันจันทร์ได้แก่หนึ่งสองห้านะครับหนึ่งสองห้า เออเลขไปคล้ายคนวันพฤหัสด้วยนะครับเออสีนำโชคก็คือสีแดงสีขาวสีเหลืองนะครับสีแดงสีขาวสีเหลืองใครไม่สะดวกใจสีแดงไม่เป็นไรนะฮะคือสีแดงเนี่ยเขาเป็นสีในวรรคอาทิตย์โดยพื้นกำเนิดแล้วก็เป็นกาลกินีของคนวันจันทร์นะแต่ถามว่าวันศุกร์เนี่ยใช้ได้ไหมวันศุกร์ใช้ได้หมายถึงว่าวันไอ้วันที่สลากออกเนี่ยคนวันจันทร์นะใส่สีแดงได้เออแต่ถ้าไม่สะดวกใจไม่เป็นไรคุณก็ไปใส่สีขาวสีเหลืองอ่าเห็นไหมมีสามสีคือแดงขาวเหลืองนะไปใส่ขาวเหลืองแทนก็ได้นะครับอ่าประมาณนี้ครับนี่คือคนวันจันทร์นะฮะ เอาล่ะก็ครบถ้วนนะครับสำหรับเลขนำโชคตามวันเกิดนะประจำวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะครับชื่นชอบชุดไหนชื่นชอบเลขตัวใดนะครับก็ลุ้นเอานะพอหอมปากหอมคอติดเลขตัวเองไว้สักหน่อยนะครับวันดีคืนดีเอาเลขออกมาตรงเราก็ มีโชคแบบงงๆนะฮะเหมือนคนวันจันทร์รอบที่แล้วนะเลขมาสองเจ็ดก็หลายท่านก็รับโชคกันไปนะครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอแมนพลังเลขนะครับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ